เย้ ถึงสักทีแหลมกระทิง
Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier.
ดมยารอเลยค่ะ สตาร์ตตอนสี่โมงทางนี้ กระจอกกระจอกมาก เบเบน่ะ โอ๊ย
โอ้ย
ไม่ต้องไปทางนี้เหรอ คือหยุดแค่นี้ได้ปะคือเห็นทางขึ้นแล้วก็แบบเครียดแล้วอะคือทางลงมันอยู่ตรงไหนวะ
คือทางลงมันอยู่ตรงไหนวะ
เพิ่งขึ้นมาเองไม่ยังไงต่อเนี่ย นี่คือครึ่งทางหรือยัง คือเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ ไม่ไหวแล้วอยากจะร้องไห้ โอ้ยชีวิตกระจอกกระจอกมาก เบเบน่ะ เชื่อปะกลับไปต้องปวดขามากแน่ใครไหวไปก่อนเลย จุดเนี้ยไปก่อนได้เลย แค่เห็นก็ท้อแล้วอะไม่ไหว จะไม่ไหวแล้ว
Je veux seulement oublier et puis.